สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie Beautiful Town นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ 17 แล้วนะคะ ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านตอนกลางคืน แล้วก็ซอมบี้มาทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีซอมบี้ใหม่ๆมานะคะ ก็คือซอมบี้เมือกนะคะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไอซอมบี้ที่มันกินเก่งเนี่ย ตัวนี้มันก็อึดเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวปุ๊กขอเตรียมต้นไม้ในการเอาไปก่อนแป๊บหนึ่งมาค่ะ ลองดูรอบนี้ปุ๊กเอาถั่ว2หัวไปค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าใช้ได้ทั้ง2ด่าน ฟาร์มก่อน ปุ๊กจะฟาร์มเห็ด2แถวนะคะ เดี๋ยวขอเงินอีก25โอ้ยได้อยู่อ่ะ เฮ้ยอ่อน เฮ้ยทำไมมันอ่อนจัง ไอตัวเนี้ยไม่ได้ละ <laughs> โอเค อย่าลืมเรื่องฟาร์ม เฮ้ยแม่กินเห็ดเราไป เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไม่โหดจริง เฮ้ย แย่แล้วทุกคน แม่งมาเลนเดิม ต้องให้มันเปลี่ยนเลนมาข้างล่างให้ได้ ดูดิ โอ้โห ระเบิดได้ไหมแสดงว่าเราต้องเอาระเบิดมาจริงๆแหละทุกคน ไม่ work อะตายเลย เอ้ยแล้วเมือก ยังไม่ได้ลองเมือกเลย เอาไหม ปุ๊กว่าน่าจะเอา chomper ไป chomper ไปน่าจะดีที่สุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนใช้ทานตะวันเอาค่ะ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทานตะวัน2หัว เงินไม่มี โอเค มาอีกแถวนึงแล้ว อ้วนมาแล้ว ปุ๊กลอง chomper กับ chomper ได้ ตัวนี้ได้ ตัวนี้สู้ได้อยู่ อ่ะ รอแป๊บนึงค่ะ ทุกคน หรือว่าทานตะวันมันไม่ work จริงๆวะ มันช้าจริงๆนะเนี่ย โอเค มาอีกแถวนึงแล้ว ฮึบ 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 หรือเราปล่อยให้แตกไปก่อน <laughs> ฮึบ โอเค เดี๋ยวซื้อ250ซื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ฮึบ งับ งับ โอเค แตกแถวนึงค่ะ งับ อ่ะเริ่มวาง ตัวยิงแล้วค่ะเฮ้ยเมือกนี้มันจัดการยังไงวะ ได้ไหม อ๋อได้อยู่ใช้ chopper จัดการเมือกได้อยู่นะคะ งับ โอเค เฮ้ยเริ่มดีแล้วการเงินเริ่มดีแล้ว การเงินเริ่มดีแล้ว ตูม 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 แถวนี้ที่แตกเดี๋ยวต้องวางหลายๆชั้นในแถวที่แตก เฮ้ย chopper เอ้ยโอเค rifle จัดการตัวอ้วนได้ อ่ะเมือก ยิงเมือก อุ้ยเมือกอ่อนมากเลยทุกคน เอาแม่งเมือกไม่ตายมันโดนยิงแล้วมันก็ลงร่วงลงไป ดูดิแล้วเดี๋ยวมันก็โผล่หัวขึ้นมาใหม่ทุกคน ใช้ chopper ได้เลย โอเคนินจามาค่ะ ฮึบ ไรเฟิล อันนี้จะ flag สุดท้ายแล้วปุ๊กว่าน่าจะได้อยู่แล้วแหละ ไปเน้นไอ้แถวที่มันเคยแตกไปแล้วน่าจะดีกว่า อ่ะมาแล้วค่ะ flag สุดท้าย ได้ ผ่านเฮ้ยนินจาแม่งวิ่ง ล่องหนแล้ววิ่งมา เนี่ยมันล่องหนแล้วมันวิ่งมา ได้อยู่ ได้อยู่ผ่านเรียบร้อยค่ะทุกคนโอ้ยตอนกลางคืนง่ายอ่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับด่านที่17นะคะต่อไปวันพรุ่งนี้ก็เหลือ18 19 20ก็อีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะจบเกมนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆนะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย